สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้น้องว่าพิงจะมาสนทนาภาษาเวียงพิงนะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะน้องว่าพิงกำลังอยู่ที่บ้านป้านะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะ แล้วที่เยอรมัน 13:46 นะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะที่บ้านป้าเราชอบตื่นสายตื่นเที่ยงวัน นะคะ ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ อ๋อวันนี้คือว่าน้องวันพิงที่จริงไม่ได้ทำอะไรแล้วแต่เดี๋ยวจะไปซื้อของกับพี่กับลุงนะคะใช่ค่ะเดี๋ยวจะไปตอน4 โมงเพราะว่าลุงตื่นสายกว่าอีกตื่น4 โมงแล้วเกินไปนอน6 โมงนะคะท่านผู้ชม6 โมงเช้าแต่ก็ ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ วันนี้น้องวันพิงตื่นเที่ยงวันเหมือนหลายๆวันนะคะท่านผู้ชมน้องวันพิงก็ไม่ได้กินอาหารบ้านนี้ไม่ค่อยได้กินอาหารเยอะแต่กินขนมเยอะกว่านะคะ พูดเล่นนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่หรอกค่ะ แล้วแม่พิงพูดไปเรื่อยอะไรก็ไม่รู้นะคะค่ะก็กินอาหารคือว่าน้องบ้านนี้ไม่ค่อยได้กินอาหารเช้าอะค่ะท่านั้นก็จะกินไข่เจียวหรืออะไรแล้วนะคะไม่ใช่ว่ากินขนมเยอะกว่าอาหารพูดเล่นค่ะ <laughs> ค่ะแล้วก็เมื่อวานแม่แมวย้อมผมใช่ไหมคะแม่แมวกำลังนั่งข้างหลังแล้วมาดูโชว์สีนะคะ จะเป็นสีนี้นะคะท่านผู้ชมจากเราไม่ได้ทำโฆษณาจาก L'Oréal Paris นะคะท่านผู้ชมใช่ค่ะแม่แมวน่าจะซื้อใน
มันจะเป็นฝรั่ง
<laughs> แม่แมวน่าจะซื้อใน DM นะคะใช่ไหมคะแต่คือว่าผมแม่ที่จริงต้องทำบลอนด์ก่อนถึงมันเป็นสีแบบนี้ต้อง bleichen ก่อนแต่ตอนนี้ผมแม่แดง ไหม
เดี๋ยวค่อยโชว์เดี๋ยวตอนไลฟ์ค่อยโชว์ท่านผู้ชม
เดี๋ยวค่อยโชว์ถ้าแม่แมวแต่งหน้า ค่ะท่านผู้ชม ค่ะแล้วก็ที่จริงเขาจะเป็นสี
ใครยอมให้ใครยอมให้
หนูกับพี่ค่ะที่จริงจะเป็นสีแบบนี้นะคะแม่ท่านผู้ชมใช่ค่ะ ค่ะอาจจะเป็นไปได้ว่าเราย้อมผิดไหมหรือว่า
ไม่ใช่เพราะว่าผมแม่ดำสนิทไงคะ
เดี๋ยวต้องเอาบลอนเดียนหรือว่า bleichen ก่อนนะคะ
ต้อง เออ ค่ะต้องกัดสีผม
ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ชมอาจจะเห็นผักไม่ใช่ผัก
จ้ะ
ไม่ใช่ผักผลไม้ ต้นไม้ตรงนี้นะคะป้าแบบเป็นคนเอ็ก โคมากเลย biology เลยนะคะท่านผู้ชม
ป้าปลูก ป้ามือเย็นลูกเรียกมือเย็น
มือเย็นท่านผู้ชมมานะคะมานะคะทางนี้
เดี๋ยวเอานี่ก่อนแม่ชอบต้นนี้ ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมตามมาตามมาโอ้โหจะเป็น
เดี๋ยวก่อน
ริงไว้เลยนะคะท่านผู้ชมโอ้โห แบบ เลยนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชม
มีละอองน้ำด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้หลายๆอันมีพริกมีอะไรทั้งหมด
เพื่ออะไรคะ มาทางนี้ลูกมันเพราะว่าย้อนแสง
มีหลายๆอย่างมากเลยข้างนอกก็จะมีผักผลไม้ไม่มีผักแล้วก็ตรงนี้ต้นคริสต์มาสแต่ต้นคริสต์มาสไม่จริงแต่ถ้านั้นโอ้โหแบบ
ต้นนี้ด่างด้วย จะได้ราคาดีไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มีด่างด้วยนะคะ
เพราะว่ ป้าเล่าว่าตอนแรกต้นนี้ไม่มีด่างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่ะตอนนี้ป้าซื้ออันนี้ air fryer ไม่ใช่แอมเป็นอันนี้ให้ลมให้มันไม่ทบเยอะ
ละอองน้ำ
ละอองน้ำเพราะว่าถ้าเปิดหายตรงลมก็จะแบบ
ไหนขอดูหน่อยซิเป็นเครื่องยังไงลูก
ขอบเหงื่ออันนี้ก็จะทำให้ลมมันเป็นแบบเปียกๆเรียกแบบนี้หรือเปล่า
อือฮึค่ะ
ค่ะแล้วก็มันก็ป้ามาไว้ข้างล่างต้นนี้แล้วก็มันก็เป็นเส้นๆแบบนี้เลยดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วป้าซื้อมามันก็เป็นเส้นแต่หลังจากนั้นป้าไว้ตรงนี้ไม่เป็นเส้นแล้วแต่ตอนนี้มาเป็นเส้นอีกครั้งค่ะ
ค่ะมาดูอากาศภายนอกเหรอ
favorite ของหนูเป็นอันนี้นะคะ
ไหนต้นอะไรลูก
อันนี้กับอันนี้ค่ะ
โอเค อากาศวันนี้
อากาศวันนี้นะคะท่านผู้ชมจะปิดไว้ แล้วพิงออกไปไม่ได้เพราะว่ากำลังไม่ได้ใส่ถุงเท้าไม่ได้ใส่รองเท้านะคะเห็นสวนสวยของป้ามากเลยค่ะ ค่ะอากาศวันนี้ท่านผู้ชมก็จะเป็นแบบเป็นเมฆแล้วก็เย็นๆมีลมเยอะนะคะท่านผู้ชม
ลมเลยลมเยอะลมมาเลย
เมื่อวานก่อนหนูไปรับประมาณ2 โมงนะคะ
เพราะว่าทำไมถึงนอนสาย
ดูหนัง
เรื่องอะไรคะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
ได้ดูได้กี่ตอนแล้วลูก
5
ห้าตอน
4
ทั้งหมดมีกี่ตอนคะ
8 7อะค่ะแต่ตอนที่7มี2ตอนก็เลย8ค่ะ
ค่ะเราจะดูให้หมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
มิวพิงดูกี่รอบละ
เราดูแค่อันที่1กับอันที่2อันที่3
พี่ดูกี่รอบนะดูจบทั้งหมดกี่รอบนะ
โอ้โหแบบ5 4
<laughs> เดี๋ยวแม่ปิดเองค่ะมันปิดยากนิดหน่อย
ต้องปิดไว้ เอา
เดี๋ยวแม่ปิดเองค่ะ
ให้แม่มาปิดเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนั้นน้องพิงขอตัวลาจะไปก่อนนะคะท่านผู้ชมรักท่านผู้ชมทุกคนมากเลยค่ะบ๊ายบาย อันนี้ที่จริงเสื้อมันจะยาวแบบนี้แต่พิงเอาแขนขึ้นก็น่ารักดีแบบนี้ <laughs> ค่ะบ๊ายบายนะคะ